ครับผมก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม อ่าก็พบกันอีกหนึ่งคลิปกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะครับวันนี้พามาตามหาปลาช่อนกันนะ ก็จะเลาะไปเรื่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับผม Big Ass รัวไทยแลนด์นะ เหยื่อทุกอย่างสามารถสั่งซื้อได้ตามนี้นะครับผมตามรูปเนี่ยนะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระดี่หรือว่าอะไรที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับผมภายใต้แบรนด์ Big Ass รัวไทยแลนด์หมดเลยนะโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เช้านี้ก็จะเริ่มที่ หมายเล็กๆก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเลาะไปเรื่อยแหละเลาะจนกว่าจะได้ตัวนะวันนี้เริ่มที่เท็กซัสก่อนนะพอดีเข้าสายไปแล้วนะครับผม ขี่ขี่รถมาจอดเห็นจิบใกล้ๆเนี่ยสองตัวนะอุปกรณ์ก็จิ้มชื่อคลิปนะครับผมว่าจะเห็นเอ่อจะเห็นรายละเอียดว่าจะเซตเซตอุปกรณ์ยังไงแล้วก็มีช่องทางการสั่งซื้ออยู่ ในคำอธิบายนั้นด้วยนะครับผมโอเคลุยเลย เวลาบอกว่าแปะลิงก์ใต้คลิปเนี่ยไม่ได้หมายความว่า อยู่ในคอมเมนต์นะครับมันไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์นะคือจิ้มชื่อคลิปมันจะมีรายละเอียดเลื่อนลงมาให้ให้เจอนะครับผม อ่าถ้าดูในคอมเนี่ยก็ จะมีคำว่า ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าดูในโทรศัพท์ก็ จิ้มชื่อคลิปเลยนะครับ จะเห็น เซตอุปกรณ์ยังไงเหยื่อซื้อที่ไหนจะเจอนะครับ อุ้ยอุ้ย กัดไม่โดนไม้แรกเลยครับ อะไรอ่ะทำไมกัดไม่แม่นเลยอ่ะ อีกทีสิ อืมปลารู้มากเหลือเกินนะครับ ไม่ยอมกัดเลยนะเดี๋ยวลงกอมุดมุดน้ำดูครับผมใช้เป็นหัวจิกตัวนี้นะเป็น ไฮบริดจิกนะครับผม ก็สั่งซื้อได้ที่เดียวกันนะครับผม ภายใต้แบรนด์ Big Ass Lure Thailand เช่นกันนะครับ ก็เป็นตัวเบ็ด สาม โอ นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ารถเขาถึงตั้งชื่อว่าไฮบริดนะครับผม ก็เนี่ยครับน่าจะนั่งพันตัวเบ็ดเนี่ยครับ ตะกั่วพันตัวเบ็ดนั่งบิดปากบิดปากเบี้ยวเลยนะ <laughs> หยอก <laughs> เลยกลายเป็นกลายเป็น hybrid jig นะ เป็นงาน handmade นะครับตัวนี้ รถเขาก็สร้างขึ้นมาแก้เกมนะครับสำหรับปลาไม่ ไม่กัดผิวน้ำนะ
Okay.
กัดครับนี่ อยู่นะครับสายไปแล้วอย่าคายนะ ไฮบริดจิก บอกแล้ว มันต้องเล่นมุกหน่อยครับ ก็มุดตะลิ่งนะเลาะตะลิ่งมานะผมมุดมุดมา โอเคแต้มแรกเรารอดนะครับโอ้ รอดแห้วแล้วครับ ไฮบริดจิกนะครับ ก็มุดมุดน้ำมานะ ก็มีใบสปินช่วยยั่วนะครับตัวเหยื่อก็สายดีอยู่แล้วนะ ก็อยู่ประมาณสามกรัมนี่นะประมาณนี้นะครับ โอเค รอดแห้วครับ Bigass ลัวไทยแลนด์ hybrid jig
Okay.
ปลานี่มีจิบเรื่อยๆเลยนะครับผมช่อนรุ่นรุ่นรุ่นเหมือนตัวที่ได้มาเนี่ยนะ มันจะไซส์เนี่ยที่กัดจริงๆใหญ่ๆมีเลยนะครับหมายเนี่ย แต่มันรู้มากแล้วนะ ฟองอะไรป๊อดป๊อด ฟองครับ เหมือนหมีนะ ดีนะไม่ปล่อยสาย เข้าปมแต่เมื่อไหร่ ปล่อยแม่ง อืมกัดครับ กอมุดไม่กัดกัดผิวน้ำไปแล้วไปแล้วครับ อยู่นะอยู่อยู่อยู่ครับ น่าจะไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ โอ้วิ่งยาวเลยนะ วิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ รอให้นิ่งก่อนนะครับผมเอาชัวร์ๆนะ ให้มันกินเหยื่อนะครับ โอเคพอละสายตึงเส้นฮุกครับ เรียบร้อย อุ้ยหลุด โอ้โหไซโล น่าจะเก็บมาครับ วันนี้ส่งตั้งนานน่ะ โอ้โห เสียงเป็ดเลย ตอนนี้เราก็ลอดแห้วแล้วนะครับผมเดี๋ยวย้ายหมายกันดีกว่านะ เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าครับผมเดี๋ยวอาจจะย้ายเข้าไปหมายประจำบ่อขุดหน้าดินของเราดีกว่านะ โอเคครับไปย้ายมาถึงหมายนี้ทีไรนี่ลมแรงทุกทีเลยครับ น่าเบื่อนะ ก็ เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนมาเล่นเป็นเกมกระดี่แล้วนะครับผม หมดแรงจะจินตนาการแล้วนะ <laughs> เอากระดี่มายืนกองโง่ๆดูครับ เอาเลยเสียบดีละ ติดแล้ว โอ้ ขุดขุดต่อไปด้วยกระดี่ครับ นี่ใช้แปดกรัมดูมั่งนะครับใช้นี้น้ำตื้นนะ จิบดีอยู่เหมือนกันฝั่งนี้ ความหวังสุดท้ายอยู่ที่เจ้าแล้วไปคู เอ้าโดนเลย ไม้แรกครับไปคูแปดกรัมครับผม โอ้ รอดครับผม
Okay.
เต็มปากเลยนะ อืม ล็อตที่แล้วนี่ไม่มีผลงานเลยนะผมขาดหมดเลยนะ นี่ครับ ในคอเลย ของอร่อยนะ กระดี่ไปคูแปดกรัมนะครับผมหน้าตาจะไม่เหมือนกับสิบสองกรัมเมื่อกี้นะ ทรงจะคนละทรงกันนะครับผม โอเคสุดยอดครับผม มีแก๊สโรเทแลนด์เช่นกันนะครับ จิบตรงไหนตีไปตรงนั้นครับ ที่บอกเลยว่าปลานะมันจิบเยอะมากนะครับผม แต่มันก็กัดยากอยู่นะ
แบตเตอรี่ก้อนสุดท้ายแล้วนะ จัดให้พ่ออีกสักสองแต้มสิไปคู่ ตัวแปดกรัมนี่ก็ต้องกอหยุดกอหยุดนะครับผม ยกน้อยมันร่วงนะถ้ากอยาวเลยนี่คือมันจะ มันตัวเล็กนะครับผมกอยาวมันก็จะไม่ค่อยติดหน้าดินเท่าไหร่นะ อืมโอ้โหกัด โอ้กัดกัดจังหวะโรยครับโอ้โหนู่นฟองแตกเลย ขึ้นก็ขึ้นอยู่ที่เดิม ก็ผ่านแม่งก็ไม่กัด อืมโดนครับ กัดตอนหยุด กัดตอนหยุดนะ อืมยอมมันเลยครับ <laughs> ตัวนิดเดียว ตัวใหญ่ไม่ยอมกัดนะครับ นี่ครับผมเปคูตัวที่สอง
Okay.
ตัวที่สองของเปคูแต่แต้มที่สามนะครับเดี๋ยวไปเก็บนะ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะ ก็ต้องจบทริปแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะ บ่ายสองกว่าแล้วครับตอนนี้คือช่วงเป็นช่วงเวลาที่ปลานี่ไม่กินเหยื่อแล้วนะ ขาอ่อนแล้วนะ พลังใบหมดแล้วนะครับผม <laughs> พลังใบช่วยอะไรไม่ได้นะตอนนี้ ปลากัดยากครับ สรุปก็ มาได้สองแต้มสุดท้ายด้วยก็ดีนะ ก็ปลายางไม่กัดเลยนะวันนี้ ผิวน้ำก็ไม่กัดนะครับ โอเคทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ